สวัสดีครับผมเทปนี้รีวิว heatsink จากค่าย Zalman ครับผมมีทั้งหมด 5 รุ่น นี่ ใครสนใจตัวไหนเดี๋ยวลองดูจากเทปนี้ได้ครับผม ซึ่งก็บอกได้เลยว่าชุดใหญ่จัดเต็มนะ ปะเริ่มจากตัวแรกครับผม CNPS 4X นะครับ Black V2 นะรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเล็กสุดละ ใช้พัดลม 92 มิลครับผม 1 ตัวนะ heatsink เป็นสีดำครับผม ท่อ heat pipe ต่อตรงนะครับผม รอบพัดลม 2,000 RPM นะโดยประมาณใส่ได้ทั้ง AMD Intel นะ แต่จะเริ่มที่ LGA 1700 LGA 1800 นะ หรือ Gen 12 13 14 15 ขึ้นไป AMD ก็ AM4 AM5 ติดตั้งได้ครับผม มาดูหน้าตากันก่อนนะ ตัวมันเล็กมากครับผมตัวนี้นะ พัดลม 92 มิล การจับยึดพัดลมก็จะเป็นลวดนะฮะเป็นลวดยึดซ้ายขวานะนี่ด้านล่างเป็น heat pipe 3เส้น ยาวๆนะครับผม ปาดเห็น heat pipe แบบนี้เลย direct touch เลยนะ สัมผัสตรงนี่ การจับยึด mounting ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะ ก็ประมาณนี้มีซิลิโคนซองเล็กๆ1ซองนะครับ แล้วก็แพ็กเกจยึดด้านหลังของเมนบอร์ด LGA 1700 1800 นะนี่ ส่วน AMD Intel ก็ติดตั้งตามนะครับผม ก็เปลี่ยนขาล็อกได้นะ ประมาณนั้น ตัวต่อมาครับผม CNPS 9X Performa Plus ตัวนี้มี ARGB ครับผมนะสีดำนี่จะลองดู ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ พัดลมขยับเป็นไซส์ 120 ครับผมนะรอบพัดลมสูงสุด 2,000 RPM นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่า น่าสนใจไหมนะ ตัวนี้ติดตั้งได้ตั้งแต่ LGA 1500 XX นะครับผม 1,200 ใส่ได้ 1,700 1851 ได้หมดนะครับผมนี่ พัดลมรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นใหม่นะนี่คล้ายๆกับ AO ที่ผมรีวิวไปช่วงก่อนนี่เป็นตัวนี้นะให้มา 1 ตัวนะครับผมมีไฟ ARGB ต่อผ่าน 4 pin PWM นะครับ แล้วก็ ARGB 5 โวลต์ก็มีหัวตัวผู้ตัวเมียให้เสียบเรียบร้อยนี่ ประมาณนี้นะ sink ก็โทนดำล้วนนะครับ ชุบมาดีอยู่ งานสวยงานสวย heat pipe มีทั้งหมด 4 ท่อนะครับ รุ่นนี้จะใหญ่กว่ารุ่นเมื่อกี้มาระดับหนึ่งนะ ก็เป็นการปาดหน้าสัมผัสตรงให้ heat pipe สัมผัสกับกระดอง CPU เลยนะ ตัวค่อนข้างบางครับผม บางอยู่นะ นี่ตัวบางอยู่ อุปกรณ์นะครับต่างๆที่แถมมาก็จะเป็น mounting การจับยึดนะครับผมนี่ โดยจะเป็นกิ๊บล็อกแบบรูสไลด์ได้ครับผมนะทางด้านหลังเป็นตัว bracket อะส่วนด้านบนจะใช้รวมกัน AMD Intel นะครับ มันจะมี mark บอกอยู่ นี่ใช้เป็นโครงด้านบนเหมือนกัน กิ๊บล็อกพัดลมแถมมาให้ 1 คู่นะ แค่นั้นน็อต4ตัวเอาไว้ยึดนะครับ โครง backplate นะนี่แล้วก็มี spacer รองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นนะครับน็อตสำหรับฝั่ง AM5 ผมมันจะแยกกันนะเขาจะเขียนไว้อยู่ นะซิลิโคนซองเล็กๆ1ซอง เช่นกัน นี่ก็ประมาณนี้ครับผม อีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ก็เป็น CNPS 9X ตัวนี้เป็น ECO DS นะถ้าไม่เขียนว่า DS จะมักจะมีหน้าจอ หน้าจอแบบเรียบๆอ่ะแสดงอุณหภูมิ ดู power consumption ได้นะ power package CPU อะไรอย่างงี้ นะก็ลงซอฟต์แวร์เข้าไป ตัวนี้ก็ยังใช้พัดลมไซส์120 มิลนะครับผมนี่ รอบพัดลมจะสูงกว่าชาวบ้านหน่อยนะกว่ารุ่นอื่นก็คือ 2001 IPM นะครับผมนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวจริงกัน ซึ่งพัดลมน่าจะเป็นคนละรุ่นนะครับกับตัวก่อนหน้านี้นะ แต่ก็ยังคงเป็นโทนดำล้วนนะครับตัวนี้มันจะออกแนว หรูๆหน่อยนะใบพัดก็จะ ออกแนวโทนดำใบใหญ่ๆนะตรงกลาง ไอ้ฝาครอบด้านบน heatsink ก็จะมีจุดไว้แสดง ผลของอุณหภูมินะครับ ตามหน้าปกเมื่อกี้ heat pipe เป็นแบบต่อตรงนะครับผมต่อตรงนี่เหมือนกัน นะ รุ่นนี้ก็มีอยู่4ท่อยาวครับผม4ท่อปาด heat pipe สัมผัสกับกระดองโดยตรงเช่นกัน มี USB 9 pin นะครับเอาไว้เสียบเพื่อ ต่อซอฟต์แวร์เนาะแล้วก็พัดลมไม่มีไฟอยู่แล้วก็เสียบแค่ 4 pin PWM ยัดบอร์ดไปเลยนะขาล็อก AMD Intel ตามนี้เลยนะครับ ก็ใส่ตั้งแต่ LGA 115X นะครับไปจนถึง 1800 นะ 75 AMD ก็ M4 M5 เหมือนเดิม ที่เหลือก็เป็นกิฟนะครับน็อตอะไรพวกนั้นยึดกับ โครงนะนี่ อันนี้ bracket ที่สไลด์ได้บ้างใช้รูไหนนะครับผม ซิลิโคนก็แถมมานะครับ1หลอด ต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง CNPS 13X ครับผม DS Black Black ก็คือสีดำนะ จอจะดูสวยกว่านิดหนึ่งนะแล้วก็มีไฟ ARGB เพิ่มเข้ามา ดังนั้นตัวนี้พัดลมเป็น ARGB นะครับแต่ภาพรวมสี โทนหลักก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมทั้งซิงค์แล้วก็พัดลม นะตรงแค่พัดลมเนี่ย จะเป็นไฟ ARGB เพิ่มเข้ามานะ รอบพัดลมก็ยังคงเป็น 2,000 IPM เหมือนเดิมครับผม นะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันต่อ สำหรับตัวนี้ นี่ พัดลมนะครับนี่ มันจะมีฝาครอบมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ มันถอดได้นะนี่แล้วก็มันแถมมาอีกอันหนึ่ง เหมือนกับว่าคุณต้องไปซื้อพัดลมอะรุ่นเนี้ยเพื่ออัปเกรดอะ เพื่อใส่พัดลมด้านหลังได้อีกตัวหนึ่ง เพราะผมเห็นมันแถมกิ๊บล็อกพัดลมมาทั้งหมด4อันอะก็2คู่ใช่ปะ แต่ถ้าติดมากล่องอะพัดลมให้มาแค่ตัวเดียวครับผมนี่ติดตั้งไอ้ฝาครอบ cover ให้เรียบร้อยด้านบน นะพัดลมเป็นรุ่นนี้ นี่ 4 pin PWM นะครับแล้วก็สาย ARGB 5 โวลต์คุณก็ sync กับบอร์ดเลย ฝาครอบด้านบนมันแสดงจอได้แล้วก็มี ARGB นะ เราก็ต่อกับพัดลมแล้วก็ sync กับบอร์ดอีกทีดังนั้น จุด sync พัดลมจะมี2จุดนะครับผม ด้านข้างจะตีนะครับมีพลาสติกครอบไว้นะครับน่าจะเป็นตัวเดิน สายนะครับสายไฟ คือมีทั้งสองข้างแต่มีสายไฟข้างเดียว แต่ heat pipe นะครับจะมีทั้งหมด5ท่อนะอันนี้จะพรีเมียมมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะไม่ใช่ท่อปาดละนะจะเป็น มี base ที่ทองแดงปิดตัว heat pipe อีกทีหนึ่งนะ grip lock อย่างที่บอกพัดลมอ่ะมันให้มา4อันนะ4ชุดเอ้ย4เส้นนะผมโทษที2คู่เนาะ ขาล็อกคล้ายๆกับรุ่นเมื่อกี้ ใครจะใช้ตัวไหนก็สไลด์เอาเองนะครับผม LGA 115X 1200 1700 1851 ได้หมด Spacer ลองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้สำหรับ ตัว ชุดเซตเก่าครับผมนะมันจะแยกกันนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะมี น็อต2ชุดดูตามกล่องนี่ ซิลิโคนแถมอันเล็กๆมา1อันแค่นี้ นะ sink ก็ยังเป็นสีดำ เหมือนเดิมนะครับผม ป่ะต่อไปไปดูรุ่นไฮไลท์ครับผมตัวนี้เลย น่าจะอ่านว่าเซตไฟนะเซตไฟสีดำ เซต5นี่ นะ บอกเลยมันกล่องมันน่ารักครับผมนี่มันมีกล่องข้างนอกดูสีธรรมดาใช่ไหมคุณแกะออกมามันจะมีกล่องกลมๆอยู่ นะ เป็นคล้ายๆ โบอิ้งอ่ะเครื่องโบอิ้งอ่ะเป็นแบบ คล้ายๆเจ็ตอ่ะเดี๋ยวคุณลองดู กล่องเนี่ยน่ารักดีนะ ด้านในมี boarding pass ด้วยนะ เป็นกิมมิคน่ารักดีกับตุ๊กตาเขา นะ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของเทปนี้แหละ นี่ พัดลมนะครับมีด้านหน้าด้านหลังนะด้านหน้าใบผักธรรมดาด้านหลังเป็น reverse ใบดูด นี่เขาทำมาเรียบร้อย มี ARGB เป็นวงๆที่พัดลม ตรงกรอบ heatsink ตรงกลางแล้วก็พัดลมตัวหลัง นะประมาณนี้ นี่ ท่อมีทั้งหมด5ท่อครับผม นะ น่าจะเน้นไปที่ innovation อะไรแบบนั้นนะ กรอบพัดลมมันถอดได้ครับผมนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวค่อยดู อีกเทปผมว่าจะแยกอยู่เดี๋ยวตัวนี้จะมี battle กับ ของใหญ่ๆนะ แต่วันนี้ผมก็มีผล test อยู่นะทั้งหมดเลย ผม test i5 ไปก่อนเดี๋ยวมีผล test 5รุ่นเลย นะ เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะครับนี่ สวยดีนะฮะผมได้มาเป็นตัวสีดำนะครับผม ซิลิโคนแถมมา1ซองนะน่าจะเป็นรุ่นใหญ่นะ ZM อะไรสักอย่าง STC C10 มั้งแต่ผมยังไม่เคยลองนะ Backplate ด้านหลังก็เหมือนจะไม่เหมือนกับรุ่นเก่าซะทีเดียวนะ อันนี้เป็นของ LGA 1700นะ Spacer แยกกัน นะอันนี้น่าจะเป็นของ 115X กับ AMD ใช้รวมกัน แล้วก็ Not AMD แยกนะดังนั้นดูคู่มือด้วยนะครับผมนี่ ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับผมนะกับ Heatsink รุ่นต่างๆนะครับผมเดี๋ยว สักครู่ผมจะให้ดูผลทดสอบ ซึ่งผมก็ได้ test ไปเรียบร้อยแล้ว นะ ก่อนหน้านี้ผมก็ test ในห้อง 24 25 C นะครับผมนี่ ก่อนหน้านี้นะแต่นี้ปัจจุบัน เดี๋ยว test ให้ดู อ่ะเดี๋ยวคุณ อยากรู้ว่าตัวไหนเย็นไม่เย็นก็เดี๋ยวดูผลการทดสอบนั่นกันนะเดี๋ยวผมจะ run สดให้ดู System นะครับ CPU Intel Core i5 ครับผม 13600KF นะครับ 13600KF ไม่ผ่ากระดอง 1 จุด ไฟเลี้ยง 1.17 นะครับ 5.6 กิกอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู System ไปเลย นะครับผมนี่ ประมาณนี้ครับผม รุ่นที่ติดตั้งไว้ล่าสุดก็จะเป็นตัว Z5 แหละนะครับผม แต่ก่อนที่จะไป run ให้ดูสดๆ เดี๋ยวผม ให้ดูผล test ก่อนนะ เผื่อใครอยากดูผลแบบรวดเร็ว จัดให้ครับผม ผม test ทั้งหมดแล้วนะครับ อ้างอิงที่ 13600KF Manual OC นะครับ P Core 5.6 กิกไฟเลี้ยง 1.175 โวลต์ load line level 8 E Core 4.5 กิกนะครับ 1.15 โวลต์ Cache 5 กิก นะ ตามนั้น ผลการทดสอบถ้าเอาดูทั้งหมดเลยเนี่ย รุ่นที่ดีที่สุดนะ ตามคาดเลย เออ ผม happy อยู่ ควรจะเป็นตัว Z5 เออ จริงครับผม ไอ้ตัวนี้อุณหภูมิดูนิ่งสุดละ อ้างอิงที่ power package นะ power package ที่ดูจาก HW Info นะครับ มันจะขึ้นมาประมาณ 187 ถึง 190 วัตต์สูงสุดละนะ คือผมอ้างอิงตามนี้กับโหลดที่ผมมี นะครับผม แล้วก็ temp นะครับ idle เนี่ยเฉลี่ยถ้าเป็น sink รุ่น 3 รุ่นบนนะ เรียงตามภาพนะครับผม idle จะประมาณ 38 ถ้า test 24 25 C นะ ambient นะครับผม ตัวเซต5คุม temp ได้ดีสุดนะครับ Cinebench 3 รอบผมเอาค่า max มาเฉลี่ยก็จบที่ 93 C ถือว่าทำได้ดีจริง เสียงเงียบด้วยนะ ทุกตัวเสียงเงียบหมดครับผม ไม่ดังเลย ตัวรองลงมานะครับก็จะเป็น CNPS ตัว 13 นะครับ 13X DS ตัวนี้ผมว่า temp ค่อนข้างนิ่ง ระดับหนึ่งนะ ระดับหนึ่ง คือ temp มันจะไปไหลไปปลายนิดหนึ่ง คิดว่ามันน่าจะมีพัดลมแค่ตัวเดียว ตัวเซต5มี 2 ตัวไงเออ temp อาจจะนิ่งกว่า แต่เอาจริงๆอ่ะตีนต้นอ่ะสูสีกันนะครับ ตัวถัดมาครับรุ่นที่ 3 นะ เรียงลงมาเลยก็เป็น CNP S9X Eco DS ตัวนี้ผมว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ นะ คืออุณหภูมิเนี่ยมันไม่แตะ100นะครับผม อ้างอิงที่โหลดไม่เกิน 190 วัตต์นะ นี่ ส่วนรุ่น สุดท้ายนะ ตัวแบบ รองสุดท้าย 2 อันเนี่ย มันอุณหภูมิมันถึง 104 ทั้งคู่ครับผม แตะ100อ่ะ มันค่อยๆไหลไปครับผม ผมคิดว่านะ ไม่น่าจะเหมาะกับสาย overclock นะครับ อาจจะเหมาะกับเครื่องใช้งานทั่วไป หรือใครไม่ใช้ตัว K นะครับผม K Series คือไปใช้รุ่น i3 อะไรเงี้ย AMD ก็ไปใช้ Ryzen ตัวธรรมดาเลยครับ ไม่เน้น OC หนักมาก ผมว่า CNP X ตัว 9X Performa Plus ARGB เนี่ย ยังไม่ตอบสนองการ OC เท่าไหร่นะ คือ temp มันจะไหลไปถึง 104 แค่โหลด 190 นะครับผม แล้วก็ CNPS ไอตัวน้อยเลย ไอตัว 4X Black V2 นี่เรารู้กันอยู่แล้ว ตัวมันน้อยครับผม พัดลม 92 มิล ได้แค่นี้ก็หรูแล้ว นะ ไม่ตัดดับก็บุญแล้วครับผม ซึ่งก็น่าจะเหมาะกับเครื่องธรรมดามากกว่านะครับผม ป่ะ เดี๋ยวผม run ให้ดูอีกที แต่ตอนนี้ห้องมันจะเย็นกว่านะ อ้างอิงตามนั้นนะ มันประมาณ 23 กับ 24 เดี๋ยวผม จะ test ให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นเซต5นะครับผม เซตไฟ 5.6 กิก ถ้าวัตต์ที่มิเตอร์ก็จะประมาณ 290 กว่าวัตต์นะครับผม ถ้า power package ก็จะ เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ย180 190 โดยประมาณ นะนี่ อุณหภูมินะครับ มันก็จะค่อยๆไหลไปครับ ค่อยๆไต่ 90 91 92 93 หรือแล้วแต่ ambient อะถ้า ambient ประมาณ 25 C เหมือนที่ผม test ตอนแรกๆ มันก็จะขึ้น 93 C ไวหน่อย นะ ก็ถือว่า ตัว Z5 ดีสุด เท่าที่ผมลองมาทั้งหมด 5 ตัวครับผม นะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะมีรีวิวแยกอยู่นะ เดี๋ยวผมอาจจะเอาไปเล่นกับ i9 ก็ได้ ไว้เจอกันเทปหน้า ฝากไว้ด้วยครับผม Zalman กองทัพ Zalman บุก Clock'EM UP ครับผม เพียบเลย ขอบคุณ a s c e n t นะครับ แล้วก็ Zalman ที่เอื้อเฟื้อสินค้าในการทดสอบนะครับผม เดี๋ยวมีผลการทดสอบเพิ่มเติม ผมจัดให้แน่นอนนะ เดี๋ยวเจอกันครับผมตัวเซต5มีจัดหนักต่อแน่นอน อ่ะ ไปแล้วครับผม เทปนี้ก็แค่นี้แหละครับผม นะพบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ